สวัสดีทุกคนนาะมื้อนี้ได้สิพาทุกคนมาเห็ดมียกเนาะหรือว่ามีเขียวนั่นเองเนาะวิธีเห็ดง่ายง่าย,าย,ายเลยเนาะเดี๋ยวมาเห็ดไว้ให้ลูกๆก,กินน้ำกันเนาะคือฮูนะ้เนาะชีวิตอยู่อเมริกาสีวิตอยู่เมืองนอกเนาะอยากกินอย่างก็ต้องเห็ดเองเห็ดบ,บุเป็นก็ต้องเฮียนให้เห็ดเห้เป็นเนาะพอซื้อเพิ่นกับแพงซื้อเพิ่นก็ยากเนาะเออและที่สำคัญกับมันบุมีบอเห็ดขายนั่นเองเนาะ เาเอามาเห็นเห็ดน้ากันเลยง่ายแซนจะง,ง่ายเนะาะเขาม่เห็ดหลังจากเขาเห็ดแล้วแล้วนะ้อเขาใชเห็ดเป็นน้ําซุปกินหรือว่าเขาใชเห็ดเป็นมียกแห้งกินอังที่กระแซบแซบได้ทุกคนที่สําคัญสูตรของด้านะเซ็ทนุม่มๆเนาะเด็กน้อยผู้ใหญ่แบบกินได้สบายเลยเนาะได้เห็ดจากสีมันอีกเนาะได้เห็ดจากผักแควนั่นเองเนาะผักแควหรือว่า พักกาดนาอเมริกานั่นเองเนาะสายพันธเดียวกับผักกาดนาบ้านเฮาอะไรเนาะทุกคนเขาจะเอามาใบามันมาปั่นเพื่อเอาน้าเขียวๆข,ของมันหั่นไปเห็ดเส้นมียกเนาะคุณสมบัติของผักแควนั่นเนาะ ด้บอกเลยว่าหลายเนาะมีวิตามินหลายแล้วก็ดักจับไขมันในเส้นเลือดลดตังโซ่งแล้วก็ที่สําคัญไผยที่ว่าควบคุมน้าหนักหลบความอ้วนเนาะเอามาผัดผัดใส่กับน้ํามันหอยเนาะกระเทียมอุ้ยกินกับข้าละล่าก็สามารถลดความอ้วนได้เด้อตัวนี้เด้อเนาะแซบเด้อทุกคนกินบบเมนโบฮืนโบฟาดเด้อเนาะผักแก้วนี่เนาะหลังจากที่ว่าได้ได้ออกตลาดมาแต่เช้าแล้วได้ผักแก้วมาแล้วได้ก็จะมาตัดเนาะตัดเป็นเส้นน้อยๆน้อยเพื่อที่ว่าจะมาปั่นเนาะ ผ่าจะใช้มีดปาดก็ได้ผ่าจะใช้มีดตัดตัดก็ได้ได้แล้วแต่คมสะดวกเนาะหลังจากนั้นระาดาก็จะเอาไปล้างเนาะล้างทําคมสะอาดแล้วก็จะมาปั่นเนาะเอาแต่น้ามันเนาะสีมียกเขียวๆนี่แมนเขาเอาสีของน้ําปั่นผักแก้วเนี่เนาะหลังจากเรียบร้อยร่าดาก็จะเอามาตองก่อนเอามาตองเอาแต่น้าเอาเนื่อเอาหย่างมันออกเนาะและที่สําคัญได้วยเนื่อมันน่ะเขาสามารถเอามามากนาได้เนาะมันเจนไหนาแบบว่า หน้าชุ่มๆนะเออเนาะมักหน้าไดเดอร์เน่าหน้าก็กเคยมักใหเห็นหน้าชุ่มๆแบบเนียนๆจังไหนมาจากอะไรเออลองเห็ดบุ้งด้วทุกคนเออคักดีอยู่ได้แล้วหลังจากนั้นด่าก็จะใส่แป้งออพโพสตัวนี้เนาะหรือว่าแป้งสาลีอนเนกประสงค์เนาะของทางอเมริกานี่เนาะถุงนี้กับประมาณสีดอนกว่าเนาะเออถุงใหญ่เติบได้เห็ดได้หลายอย่างเนาะด่าจะใส่แป้งลงไปประมาณอ่าสี่ร้อยกรัมเนาะด่าค่อนข้างเห็ดหลายเนยน้อยนึงเนาะเพราะว่าจะ เป็นครอบครัวใหญ่เนาะละทั้งลูกๆแล้วก็ได้องกับมากินเส้นต์มาสันไปมากินพวกมีพวกอย่างเนาะหลังจากนั้นเราก็จะใส่เกลือน้อยนึงเนาะเกลือประมาณหนึ่งส่วนสามหยดลงน้อยนึงเนาะประมาณนี้แล้วก็จะคนคน,คนให้เข้ากันแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาปรับโหมดเครืองสั่งด้านนี้เป็นอ่ามิลลิมิลลิกรัมก็คือเราจะใส่น้ำไปนะน้ำร้อยแปดิเนาะ ใส่น้ำร้อยแปดสิบละน้ำนี้น้ำของผักเคียวเขาสามารถเติมได้อีกถ้าในก่อน,นี้ที่ว่าแป้งเขาแห้งเขาก็เติมได้อีกประมาณเท่าละสิบกรัมซาวกรัมได้เนาะอ่าประมาณนี้ถ้าแป้งเขาแบบอ่ามันเปียกกันไปเขาก็สามารถเพิ่มแป้งได้ด้วยทุกคนเนาะแล้วหลังจากนั้นถ้าก็จะมาตีใส่เครื่องเนะาะทก็จะตีเบอร์หนึ่งก่อนต่อมาถึงจะเปิดพรเปิดความแห้งขึ้นนะนะตีเบอร์สองเพื่อให้แป้งมันเนียนมันอย่างเรียบร้อยแล้วเนาะประมาณนี้ ้าก็จะเอาอไม้พายแบบเขาเอินอย่างสาวๆมันติดขอบติดพื้นอย่างไปนําซวยๆอีกแห่งหนึ่งเนาะไปนําตีอยู่เหนและเนาะหลังจากที่ว่าแป้งกับน้ำกับอย่างเข้ากันแลบร้อยปพ๊บดาก็จะมาทอกเนาะอันนี้เฮ็ดน้อยแล้วเครื่องมันแบบโถตีมันใหญ่เนาะดาก็เลยโบมันโบทัวป์ไปดก็เลยมาเอามือมาขั้นอีกรอบหนึ่งเนาะเอามือมานวดนวดนวดแป้งอีกให้มันเข้ากันให้มันเนียนโบให้มันแบบ มีเศษเนาะแบบนี้แล้วด้าก็จะมาตัดตัดเป็นก้อนการตัดตัดเป็นก้อนนี่เพราะว่าด้าจะมาแบบพือแพร่พรีรดให้มันแปะเพื่อยัดเข่าเครื่องรีดเนาะเข่าเครื่องรีดเครื่องซอยเ้นเนาะถ้าเฮาบ่มีเ,เครื่องซอยเส้นเฮากบรีดให้แปะแล้วก็มักแล้วก็เอามีดซอยโรเตอร์เนาะเขามักเส้นตุ้ยเส้นจอยกันแล้วแต่เฮาเนาะรีดแปะแต่ส่วนหลายพวกมียกนี่ เราจะต้องกดขั้นเส้นใหญ่ต้องขดเป็นเส้นใหญ่เรียบๆแปะๆแล้วก็เส้นน้อยเส้นน้อยกลมๆประมาณนี้มันถึงจะแทบเนาะแล้วหลังจากนั้นด้าก็จะเอามารีดใส่เครื่องรีดอีกทนึงเนาะเพื่อให้แผ่นมันบางลงแล้วก็แบบเนียนส,รรม,สม่ำเสมอกันเนาะประมาณนี้แล้วก็จะรีดมัดทุกแผ่นก่อนแล้วถึงจะมาซอยเส้นเนาะหลังจากรีดเรียบร้อยแล้วด้าก็จะมาซอยเส้นเนาะด้าจะเห็นเส้นเป็นสองอยางเนาะ แล้วจะเส้นใหญ่แน่ตัวนี้เส้นใหญ่แต่แปะเส้นใหญ่แน่เส้นน้อยแน่เนาะเพื่อลูกๆบางคนอยากกินเส้นใหญ่บางคนอยากกินเส้นน้อยประมาณนี้เนาะเห็นบ่เนาะตอนรีกับหอยๆอยแป้งเส้นแน่แล้วเวลาเขาซอยเส้นมาแล้วมันก็อ่าโบขาดด้วทุกคนเนาะประมาณนี้บอกเส้นงามงามเนาะบอกออกมาเป็นเส้นไผ่เส้นมันย้อนมาเหอยแป้งเ่าเอาเ่าเอาแป้งอันนั้นอันอีรผสมเอาอันมาหอยพร้อมเนาะ หลังจากซอยแล้วดักเอาไปไว้ทาแล้วกับมันมันโยแป้งพรอมบให้เส้็มันติดกันเวลาเฮาต้มเนาะประมาณนี้ส่วนผสมมันง่ายๆบบมีอย่างหลายอย่างอ้อแล้วได้ลืมบอกไปที่สําคัญอย่าลืมใส่แป้งมันสัปะหลังไปแน่จากบ่วงหนึ่งเนาะเพื่อให้เส้็มันนุ่มเด้อเนาะนี่้วกจะเอาแป้งตัวออปโปสเนาะหรือว่าแป้งสาริอเนกผสมมาหฮยโยโบยเสร็มันติดกัน ซอยแล้วก็โฮยโฮยปะว้ประมาณนี้นี่เนาะเฮ็ดง่ายทุกคนใส่แป้งสาลีอนเนกประสงค์เนาะซีรีสร้อยก่มแล้วเราก็แป้งอ่ามันสับปะหลังหรือว่าแป้งสิงคโปร์เขาเนะบวงหนึ่งเกลือแล้วก็น้ำน้ำร้อยแปกรัมเท่านี้เนาะสามารถเพิ่มได้ลดได้สําหรับน้ำคือได้บอกนี่เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาป,ปั้นปั้นเป็นก้อนเนาะ แล้วก็จะมีเส้นน้อยแล้วก็เส้นใหญ่เนาะที่ว่าได้เห็ดในมือนี่เพื่อลูก,ลกๆคนใดอยากกินเนาะน้อยหรือว่าใหญ่เนาะมาบันทฮามาลองต้มน้ำกันแล้วก็จะค้างเนาะน้ำให้ฟูดๆเนาะเดี๋ยวเราจะมาลองเส้นใหญ่ก็จะเอาเส้นลงก่อนเนาะโบขาดเด้อวทุกคนเส้นโบขาดนุ่มเนาะเส้นนุ่มแซบง่ายๆอโฮมเมดมียกเนาะเห็ดกินก็นได้เห็ดขายก็แซบอื จัดไปเห็นบ่เส้นนุ่มบาา่ขาดน้ำฝุดเส็จร้อยขึ้นฟูก็แปลว่าเส้นสุกแล้วแหละทุกคนนี่ได้จะมาเห็ดเป็นมีแห้งกินเนาะใส่น้ำน้อยนึงปรุงเครื่องปรุงเจียวแล้วก็มีไข่จกักซีกนึงสิกะโอ้ยนี่คักแล้วเนาะชอวยหมูยอลงไป ประมาณนี้มาลองซิมรสชาติน้ำก๋าญมึงทุกคนแล้วก็ที่สำคัญมันต้องมีน้ำมันน,มน,น้ำมันเจียวน้ำมันเจียวผักบัวนะโอยใส่บวงนึงมันเจดให้มันหอมเวลาเห็ดเป็นมีแหงกินนะนะอันนี้คนคนยั่วคนยั่วคนยั่วน,น้ำลายแนละ้วมาลองซิมน้ำกันเนาะว่าผลออกมาจะเป็นยังนะไงเนาะเห็ดได้ให้เป็นมีแหงอ,อประมาณนี้ ฉันนุ่มเด้ทุกคนฉันนุ่มเนาะอันนี้ฉันนุ่มซาบนุ่มเนะาะอถ้าในกรณีที่ว่าไผ่บุ้มีเครื่องอซอยเครื่องนวดเนาะเขาสามารถลิ้งลิ้งแล้วละกะันเอามีดตัดได้เลยเนาะเส้็จน้อยเส้็ในเนี่ยแล้วจะต,ตามใจแนละ้วสำหรับด้านเาจะหมักเส้นประมาณนี้เนาะพอดีแทบเนาะเส้นนุ่มๆเนานะเห็ดง่ายๆมีโฮมเมดเนาะสำหรับไผ่ที่ว่ายูมิกะเนาะ เออซึ่งก็จกินมันก็จะเป็นแบบมีหอมเบกก้าเป็นแหน้งๆเนาะอันนี้คือเป็นเส,ส้นสดที่เาเห็ดเอาลองไปเห็ดบังเดอร์ทุกคนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้เห็ดคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมาให้ทุกคนบังเดอร์เนาะขอบใจลายๆบายบายเดี๋ยวขอตัวกินมีซามนี่ให้เหมือนกันเด้อบายบาย ลองเห็ดบังเด้อทุกคนเนาะมีโฮมเมดเห็ดง่ายๆให้ลลูกไปกินอยู่บ้านนะ